ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยแลนด์แดนไต้หวันนะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ที่ไต้หวันกันนะครับประจำเดือน เมษากับพฤษภาให้ดูนะครับว่า มันเป็นสถานการณ์เป็นยังไงช่วงนี้นะครับการงานดีไหม โอ ที ดีไหมนะครับภาพรวมของไต้หวันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับผมจะมาอัปเดตแบบนี้นะฮะทุกๆสองเดือนให้ท่านได้รู้เลยว่านะครับถึงแม้ท่านจะไม่อยู่ไต้หวันเนี่ยนะฮะท่านได้รู้ว่าปัจจุบันนี้เขามี อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็อัปเดตการงานอัปเดต โอ ที ในแต่ละเดือนให้ฟังกันจะได้ท่านจะไม่พลาดการติดตามด้วยนะฮะก็ยังไงก็กดติดตามเอ่อไทยแลนด์ในไต้หวันไว้แล้วกันจะได้ไม่พลาด กับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับมาดูกันครับสำหรับเดือนเมษาแล้วก็เดือนเอ่อพฤษภากันนะครับก็คือต้องบอกว่าหลังจากตรุษจีนที่ผ่านมานะครับปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผิดคาดอย่างแรงเลยนะฮะปีนี้ปกติแล้วเนี่ยนะครับไต้หวันเนี่ยหลังจากตรุษจีนแล้วเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจจะฟื้นตัวนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของโรงงานเนี่ยฮะ จะมี โอ ที มากขึ้นนะครับแต่วันนี้นะฮะไม่ใช่นะฮะณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับที่ไต้หวันก็คือเศรษฐกิจดีเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะนะครับภาพรวมในการท่องเที่ยวนี่ดีเพราะเขาเปิดประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คือย้อนกลับไปเป็นสภาวะปกติ ก่อนที่จะมีโควิดเมื่อปีหกสามนะครับเพราะทุกอย่างนั้น มาตรการทุกอย่างยกเลิกหมดแล้วนะครับการยกเลิกการกักตัวยกเลิก อ่าต่างๆคงเหลือไว้แค่ใส่แมส ในที่มีคนแออัดกับขนส่งสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถเมล์รถบัสอะไรพวกนี้ก็ต้องใส่อยู่นะแต่ถ้าเป็นปกตินี้ไม่ต้องใส่ไม่ผิดนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วการงานเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็คือการงาน นะครับเอ่องานก็คือก่อสร้างเยอะ นะตอนนี้คือก่อสร้างเยอะที่ไต้หวันนะครับที่ตอนนี้หมายถึงว่างานที่เข้ามาเนี่ยเรื่องแรงงานเนี่ยก่อสร้างเยอะนะครับเป็นโรงงานเกี่ยวกับเอ่อเป็นงานเกี่ยวกับเอ่อ ก่อสร้างสนามบินเถาหยวนนะครับงานเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นงานวางระบบท่อนะครับก็มีทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ นะครับบางคนก็มาภาคใต้ก็มีนะครับแถวแถวไถหนานแถวแถว โซนภาคใต้นะฮะภาคเหนือก็จะเป็นเถาหยวน นะครับก็มีงานอยู่เกี่ยวกับงานก่อสร้างนะครับส่วนงานเกษตรนะครับงานเกษตรงานฟาร์มเนี่ยฮะน้อยนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้หญิงนั้นก็ งานรับน้อยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นานๆจะมีทีนะครับ ส่วนโรงงานนะครับโรงงานนี่ก็มีเป็นปกตินะครับงานก็คืองานโรงงานเนี่ยมันเปิดปกติอยู่แล้วเปิดรับแค่ทั้งปีนะครับเพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยจะต้องมีคนครบแท็กสามปีกลับบ้านสามปีกลับบ้านถูกไหมเพราะฉะนั้นปีใหม่ก็จะมีคนกลับบ้านจะมีคนกลับเพราะฉะนั้นจะมีการสับเปลี่ยนกำลังพลเนี่ยมันจะเปลี่ยนอยู่ทุกปีแล้วอันนี้เรื่องของ อุตสาหกรรมโรงงานนะ นะครับ และคราวนี้มันก็จะเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะครับและคราวนี้มาถามถึงเรื่องของ โอ ที กันบ้างนะครับ โอ ที นี่น่าจะหายเลยนะ โอ ที ช่วงนี้นี่ไม่มีเลยนะไม่มีนะครับ คือไม่มีหมายถึงว่าภาพรวมเนี่ยไม่มีนะครับทำ สามจุดสอง ทำ สองจุดสาม อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าที่ผมทำอยู่ยังมีอยู่นะโรงงานที่ยังมี โอ ที ก็ยังมีอยู่นะแต่หมายถึงว่า ทุกๆปีมันจะต้องมีกันแบบ ถ้าเปรียบเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าหลังตรุษจีนอ่ะตามปกติเลยมันต้องมีนะครับแต่ปีนี้มันผิดพลาด หลายอย่างนะครับที่มันทำให้ปกติ โอ ที ช่วงนี้มันจะต้องมีเกือบทุกโรงงานนะแต่ปีนี้ตั้งแต่ ตรุษจีนหลังตรุษจีนมาเนี่ยจนถึงเดือนนี้ ปีนี้คือวันหนึ่งวันหยุดเยอะนะครับวันหยุดสลับวันหยุดมันเยอะ นะครับปกติแต่เขาหยุดวันนักขัตฤกษ์สองวันใช่ไหมเขาก็เอาสลับวันหยุดมาเพิ่มให้เป็นสามวัน อันไหนหยุดสามวันเขาก็เพิ่มเป็นห้าวันอย่างเงี้ยโรงงานมันก็พอหยุดห้าวันโรงงานก็ถือโอกาสไม่เปิดโอนึกออกไหมเออแต่ก็มีโรงงานที่มีโออยู่นะไม่ใช่ไม่มีเลยนะทั้งทั้งไต้หวันไม่ใช่นะครับมีโออยู่นะครับแต่หมายถึงว่า โอไม่บูมอ่ะอ่า โอ ที ไม่บูมเหมือนแต่ก่อน ช่วงนี้นะที่ผมพูดนี่คือช่วงของเอ่อตั้งแต่ปีใหม่ไปจนถึงแค่เดือนพฤษภานะนะครับเดี๋ยวหลังจากเดือนพฤษภาไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีว่า โอ ที เป็นยังไงอันนี้พูดถึงณณวันนี้ถึงเดือนพฤษภานะครับเมษาพฤษภาเอาแค่สองเดือนนี้ก่อนนะครับซึ่งเรื่องของ โอ ที นะตอนนี้ก็คือ โอ ที นั้นบางโรงงานไม่มีเลยนะครับ นะช่วงนี้ก็บ่นกันอุบเลยสำหรับไต้หวันนะครับช่วงนี้ โอ ที ไม่มีนะครับแต่บางโรงงานยังมีอยู่นะอย่างผมนี่ก็มี โอ ที ทำอยู่นะครับ โอ สี่ โอ หก วันนักขัตฤกษ์ก็มีทำอยู่นะแล้วก็มีบางที่ก็ยังมีโอทำก็ทำตลอดเลยไม่มีวันหยุดก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เสมอไปเรื่องของ โอ ที แต่ถ้ามองภาพรวมเนี่ย ถ้าถือว่าช่วงนี้ โอ ที ยังน้อยบางที่ไม่มีเลยก็มีนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูถึงเรื่องของ เงินเงินกันบ้างนะครับเงินเดือนก็เหมือนเดิมครับ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับเงินเดือนนะก็เหมือนเดิมนะครับที่ประกาศกันไปเมื่อนั้น
ตอนนั้นนะครับส่วน ต่างๆนั้นก็
ลองดูนะครับว่าท่านจะพิจารณาอย่างไงนะครับเพราะว่าถ้ามองว่าในช่วงตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงเดือนนี้ระหว่างเดือนห้าเดือนเอ่อเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยช่วงนี้ผมอัปเดตให้ดูเลยว่า โอ ที ตอนนี้น้อยนะครับส่วน งานที่บอกว่างานเกษตรงานฟาร์มต่างๆก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับถ้าใครจะรอได้ก็ชะลอก่อนงานโรงงานตอนนี้ชะลอก่อนนะครับตอนนี้ก็จะมีบูมๆหน่อยก็จะเป็นเรื่องของงานก่อสร้าง นะครับที่ที่ยังพอมีงานทำอยู่แต่ว่าก่อสร้างก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าก่อสร้างเนี่ยมันไม่ได้มีโอทุก ทุกผู้รับเหมานะ นะครับผมจะบอกรายละเอียดอย่างหนึ่งอย่างก่อสร้างเนี่ยสมมุติว่าสนามบินเถาหยวนใช่ไหม สนามบินเถาหยวนเนี่ยเขาไม่ได้เหมาเจ้าเดียวใช่ไหมเขาเหมาผู้รับเหมาเป็นร้อยเจ้า บางคนบอกว่าผมมาก่อสร้างเนี่ย โอ ที มีทุกวันเลย ร้อยเจ้ามันไม่ได้มี โอ ที เยอะเหมือนกันทั้งร้อยเจ้านึกออกไหมบางคนก็ไม่มี โอ ที ก็มี นะครับอย่างสมมติไอ้คนนี้ทำโครงสร้าง
ไอ้คนนี้เทลานปูนนะครับ
ไอ้คนนี้ ทำเอ่อหลังคาอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่าโอ โอ ที แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าบาง ก่อสร้างบางอันก็ไม่มีโอเหมือนกันแต่บางที่ก็โอก็เต็มเหมือนกันนะอ่าอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็รายละเอียดต่างๆนั้นผมสรุปมาย่อๆให้ฟังก่อนนะครับเรื่องของสถานการณ์ โอ ที การงานนะครับและสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดต่างๆเปิดประเทศก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะมาอัปเดตกันนะครับว่าสถานการณ์ โอ ที ดีขึ้นหรือยังนะครับแล้ว แรงงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีในเดือนหน้าฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ